ค่ะ สวัสดีค่ะ บรูซนะคะคชิสราศรีราโคตรรองอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานี่ครั้งที่ ยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะ เจสซี่นะคะ เจสซี่ลินนาคประสิทธิ์ค่ะ รองอันดับสอง มิสทิฟฟานี่ครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเนาะ คือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราเหมือนเรียกร้อง มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกับการที่เราจะได้กฎหมายนี้ขึ้นมา ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ปลื้มปริ่ม แล้วก็ส่วนตัวอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสใช้ในเร็วนี้แต่ว่า <laughs>
ค่ะ ก็ส่วนตัวก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็ยินดีกับชาว แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ทุกคน แล้วก็ยินดีกับตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้จะได้ใช้กฎหมายนี้ได้ในการจดทะเบียนนะคะ
จดทะเบียน
หลังจากเดือนมกราคมในปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะมีการจดทะเบียนสมรสได้ ดังนั้นเรื่องสิทธิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า มรดกต่างๆ เรื่องการ อ่า ใช้เขาเรียกว่าอะไรสิทธิ์ในการที่จะเข้าไป
สิทธิการรักษา
อ่า สิทธิการรักษาต่างๆ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เข้าถึงตรงส่วนนี้ไม่ได้นะคะ ใช่ แต่พอเมื่อสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเนี่ย ทำให้ตอนนี้คนทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้น
ใช
พวก่เราเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศเองก็รู้สึกยินดีมากๆ แล้วก็หวังว่าเราจะได้ใช้สิทธิ์ต่างๆนะคะ
<chuckles>
เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับบรูซเองนะคะ ก็ทำงานในแวดวงสาธารณสุขเนาะเราก็จะมองเห็นถึงความสำคัญมากๆเลยของการที่ทรานส์หลายๆคนหรือว่ากลุ่ม แอล จี บี ที ไม่สามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขที่เกี่ยวกับการข้ามเพศได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนหรือว่าการผ่าตัดเอง ซึ่งจริงๆเรื่องเหล่านี้หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของความสวยงามเนาะแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องของ wellness มันคือการเป็นอยู่ที่ดี การที่อยู่ในร่างกายที่ถูกต้องกับจิตใจของเราเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ถือว่าเราควรจะ support มนุษย์คนหนึ่งในฐานะของคนคนหนึ่งที่เสียภาษีในอัตราเดียวกันกับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ สำหรับตัวเจสซี่เองนะคะ นอกเหนือจากเรื่องสวัสดิการในเรื่องของการข้ามเพศแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเรื่องพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับผู้หญิงข้ามเพศแล้วก็ผู้ชายข้ามเพศมากๆนะคะ ก็คือการที่เราจะได้ใช้สิทธินะคะ ใช้คำนำหน้าที่ถูกต้องตามเพศสภาพของพวกเราค่ะ เพื่อที่จะลดนะคะ ในเรื่องของการถูกเหยียดเพศสภาพในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานหรือว่าในการเดินทางไปต่างประเทศต่างๆอะไรค่ะ
ต่างประเทศ
ก็จะช่วยในเรื่องของปัญหาพวกนี้ที่พวกเราต้องประสบพบเจอกันมากๆค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ